กี้ไม่ใช่อย่างนี้นะ สาบาน
ยายเปิ้ลบอกว่าให้กลับบ้านได้แล้ว
วิ่งเร็วๆ แม่ วิ่งเร็วๆ วิ่งเร็ว
กลับบ้าน กลับบ้านกัน เธอ จระเข้น้อยกลับบ้านกันแล้ว จระเข้ใหญ่
อ้าว ก็นี่ก็ซื้อนำเขา
ไหนใครดื้อ ใครดื้อ ใครดื้อ จะไปไหน
เฮ้ย เนี่ยมีคลิปวิดีโอเต็มเลย
ไหน ขอดูคลิปหน่อย
เมนูเปิดให้เบิ่ง
ไหนใครดื้อ ใครดื้อ มากลับได้แล้ว เร็วๆ เร็วๆ กลับได้แล้วปะ